สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายวันที่ 9 ตุลาคมปี 2566 ราคาทองคำเช้าวันจันทร์พุ่งขึ้นแรงเกือบ 1% หลังจากราคาปรับลงแต่ระดับต่ำสุดในรอบ 7 เดือนจากการเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยโดยณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 1,849 ดอลลาร์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 106.101 จุดด้านเงินบาทเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 37.102 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ท่ามกลางความวิตกกังวลเกี่ยวกับการสู้รบระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสซึ่งเป็นกลุ่มติดอาวุธในปาเลสไตน์ซึ่งการสู้รบอันดุเดือดระหว่างสองฝ่ายนะคะส่งผลให้มียอดผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากแนะนำให้เฝ้าติดตามสถานการณ์การสู้รบระหว่างกลุ่มฮามาสและอิสราเอลอย่างใกล้ชิดเนื่องจากเป็นปัจจัยหลักที่ส่งผลกระทบต่อการเคลื่อนไหวของทองคำในขณะนี้เป็นอย่างมากด้านกองทุน SPDR วันก่อนขายทองคำออก 1.73 ตันปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ 865.85 ตันสำหรับเงินบาทเช้านี้อ่อนค่าเป็นปัจจัยหนุนต่อทองในประเทศสำหรับวันนี้ไม่มีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามแนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 1,830 ดอลลาร์และ 1,820 ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,800 ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 1,865 ดอลลาร์และ 1,875 ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,885 ดอลลาร์ด้านทองไทยมีแนวรับอยู่ที่บริเวณ 32,200 บาทแนวต้านอยู่ที่บริเวณ 32,600 บาทการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ 9 ตุลาคมปี 2566 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา 13 นาฬิกาตอนนี้มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำ3ครั้งราคาครั้งที่3ปรับลดลงมา50 บาทสรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นบวกไปที่400 บาท
แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะและยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ